ครับ สวัสดีครับ พบกับหมอ James Badminton นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไม้ตัวใหม่นะครับ ก็คือ Blade X เก้าร้อย Max Moon นะครับ ตัวที่ผมได้มารีวิวก็คือเป็นไม้ สี่ ยู จี หก นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Li-Ning Thailand นะครับ ที่ส่งไม้นี้มาให้ผมได้ทดลองรีวิวนะครับ เดิมทีเนี่ยใช้เจ้า Blade X เก้าร้อย Sun อยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นไม้ประจำตัวผมนะแปดร้อยนะครับ สี่ ยู นี่ได้เจ้านี่มารีวิวก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็เขาก็แถมมากับกล่องพรีเมียมนะครับ สวยงามมากนะฮะซึ่งผมก็จะไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม้นี้ก็ซื้อมาไว้เล่นนะนะถ้าเกิดว่าจะซื้อมานะแต่ถ้าใครเอาไว้ตั้งโชว์ก็อาจจะสวยนะฮะ กับซองนะครับ เป็นยางยืดนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งก็โอเคนะฮะ แต่เวลาถือไปไหนมาไหน ถ้าเราไม่ได้มีกระเป๋าเราก็อาจจะต้องถือไปทั้งแท่งนะครับ ไม่มีสายสะพาย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะลำบากว่ามันก็กันกระแทกกันอะไรได้ดี เอาใส่ในกระเป๋าเนาะ โอเค ก่อนหน้านี้ผมก็ได้โพสต์คลิปไปให้ดูแล้วคร่าวๆระยะหนึ่ง เดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปสั้นๆ เข้ามาแทรกในวิดีโอนี้ให้นะครับ เต็มเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่คลิป test เอ่อ Blade X เก้าร้อย Max Moon ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับว่าเออ stroke ลูกอะไรยังไงเนี่ยมันมันเป็นยังไง ก็ในคลิปนั้นเนี่ยผมใช้เป็นลูกของ อาร์ เอส แอล ซ้อมนะครับ เป็น อาร์ เอส แอล D D L T หรือ ดี ที แอล เนี่ยแหละ แปดสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าที่คอร์ดที่นั่นเขาใช้กันนะครับ ก็ถามว่าดีไหมไอ้ลูกนั้นจะบอกว่าอย่างไงเดีย speed มันแรกๆก็โอเคนะครับ speed ประมาณสักเจ็ดสิบหกแต่ว่ามันจะตื้อเร็วมากลูกนี้นะ แล้วขนบานขนบานเร็ว แล้วก็พังง่ายนะครับนึกว่ามันเป็นลูกเกรดซ้อมนะครับ แต่ว่าบุฟเฟ่ที่นี่เขาใช้กันเนาะก็ค่อนข้างตื้อเลยแหละ ลูกจะมีโอกาสหยุดก่อนจังหวะตอนที่มันเริ่มพัง เพราะว่ามันพังง่ายนะครับงั้น มันมันพังค่อนข้างง่ายแหละ แล้วก็ค่อนข้างตื้อนะลูกนั้น แต่ว่าก็จะไม่ตื้อเท่า ไอ เอส แอล Speed เจ็ดสิบห้านะ ไม่ใช่เป็นสไตล์ลูกพุ่งเนาะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองเอา Blade เก้าร้อย Max Moon เนี่ยไปลองตีลูกตื้อดูนะว่ามันไหวไหมนะครับ
แล้วหนูไม่ยังไม่ได้หาอย่างเลยตอนแรกหนูบอกว่า พี่หนูทำอะไรก็ได้
สำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ทาง Li-Ning เขาขึ้นมาให้เนี่ยเป็น N เอ่อ Li-Ning number one ยี่สิบหก ปอนด์นะครับ ขึ้น สอง ปมนะครับ สีฟ้านะครับ สีสวยดีเข้ากับสีไม้เนาะก็ต้องมาบอกก่อนเลยว่าไม้นี้เนี่ยผมใช้ระยะเวลาปรับตัวอยู่สักพักหนึ่งเลยใหญ่ ๆ นะครับเนาะเพราะว่าแรกรับมาเนี่ยโอ้โหเอาไปลองน็อกปุ๊บ คือเขาตอนแรกมันไม่ได้พัน grip อย่างนี้นะครับ นี่ผมเอาพันทับด้วย grip Xterra แบบบาง ตอนแรกเนี่ยพลาสติกเขาไม่ได้แกะออกนะครับ นี่ถ้าของแท้นะฮะอันนี้มันจะเป็นงี้ มันจะตรวจสอบได้เลยนะครับ มันจะมี คิว อาร์ code มีอะไรให้เราลอกแล้วก็เอาไปเช็คในเว็บได้เลยว่าเป็นของแท้นะครับ อันนี้โค้ดไทยเนาะ สี่ ยู จี หก ตัวนี้เป็น grip เล็กนะครับ ขึ้น เอ็น ได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์ ขึ้นมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะแต่ว่าเขาก็ไม่รับเคลมนะถ้ามันหักมา ที่บอกว่ามันปรับตัวยากเพราะอะไรใช่ไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยใส่มันหุ้มหุ้ม grip พลาสติกอยู่เนาะ ซึ่งไอตัวพลาสติกเนี่ยมันมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แล้วมันทำให้ไอตัวด้ามเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ เนื่องจากว่าไม้ตัวนี้คนออกแบบเขาออกแบบมาให้มันเป็นไม้เล่นหน้าเล่นกลางนะครับ น้ำหนักหัวไม่ได้เยอะ balance ไม่ได้เยอะเท่าตัวซันนะครับ หรือว่าตัวเบสแปดร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นไม้สไตล์เล่นไว เป็นไม้ speed เลยแหละ speed ที่แท้ true นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นไอตัว balance ของเรื่องการปรับ balance เนี่ยจึงสำคัญมากๆสำหรับผมนะเพราะว่าถ้า balance มันน้อยเกินไปเนี่ยผมตีไม่ได้เลยไม้เนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยีมันอัดมาค่อนข้างแน่นมากๆ ไม้ตัวนี้นะ เพราะว่ามัน safe ผู้เล่นแล้ว friendly กับ user เขาพยายามจะทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันเลยนุ่มนะฮะตัวนี้มันจะนุ่มมากเพราะฉะนั้นพอมันนุ่มเกินเนี่ยแล้ว grip มันหนาไปเนี่ยหรือว่าเราใส่พลาสติก หรือว่าเราพันแล้วมันหนาเนี่ยมันจะดึง balance ไม้ลงเยอะ พอดึง balance ไม้ลงเยอะปุ๊บ เวลาไปตีเนี่ยมันจะเบาวิวเลยทีนี้กลายว่ามันเบากว่าไม้ ห้า ยู เบากว่า axforce เจ็ดศูนย์ ห้า ยู ที่ผมเคยใช้อีกนะครับไปมามันเลยไปกันใหญ่เลยตอนนี้ผมน็อกแรกๆ คือถามว่ามันมันมันไม่สะท้านเลยนะครับแต่ว่ามันเบาหวิวตีแล้วรู้สึกไม่มีพลังนะแล้วก็เวลากดลูกเนี่ยต้องใช้ความสามารถเยอะมากต้องใช้ข้อมือเยอะนะตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ตบไม่ดีเลยเล่นแดนหลังก็ไม่ดีเล่นแดนหลังห่วยแตกเลยแหละตอนนั้นนะเพราะว่า balance มันน้อยเกินนะมันดึงลงเยอะเกินไปแล้ว grip ก็พอพอมันมีพลาสติกใช่ไหมแล้วเขาพัน grip Li-Ning ทับมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยมันเลยหนามันหนาเกินไปนะแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเออไม้แม่งลอยไปเลยวิววิวไปเลยแล้วพอไปวัดเนี่ยพอไปวัด balance ตอนนั้นเนี่ย balance มันอยู่แถวๆเนี้ยนี่คืออันเนี้ยมันจะมีเอ่อมีรูปพระจันทร์อยู่เห็นไหมพระจันทร์เนาะซึ่งตัวซันผมเนี่ย balance จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเลยตัวดวงอาทิตย์ตรงนี้ขึ้นมานิดนึงอยู่ตรงนี้นะแต่พอเราไปใส่ grip ใส่พลาสติกเนี่ย balance มันลดลงมาอยู่นี้ แถวนี้เลยนะครับ อยู่แถวๆนี้เลย ซึ่งมันเบาวิวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ balance ปกติที่ผมตีเนี่ยนะ Blade เก้าร้อย เนี่ย กับตัว Blade แปดร้อย เนี่ย balance มันจะสูงกว่านี้ ตัว Blade เก้าร้อย เนี่ย balance ของเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันตรงเดียว มันตรงกับตำแหน่ง moon นะฮะ ไอตัว moon กับ sun เนี่ย ตัว marker ที่เขาให้มาเนี่ยมันตรงกันนะครับ ตรงกันเดะเลย นี่ ดูสิฮะ เห็นไหมว่าตำแหน่งของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มันตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้น balance ที่ผมใช้ปกติเนี่ย ถ้าเป็นไม้สาย speed นะก็ต้องเทียบอีกตัวนึงก็คือ ร้อย เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่าผมจะใช้ balance แถวๆนี้ระหว่างเลขศูนย์นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับตัวเขียวๆตรงนี้ของ Blade แปดร้อย นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับแถวๆพระจันทร์เต็มดวงนะ อ่า ก็คืออันแรกเลย balance สามไม้เนี้ยเท่ากันนะ น้ำหนักไม่หนีกันมากนะครับ สามไม้บนเนี่ยแปดสิบแปด กรัมนะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาหน่อยประมาณ แปดสิบแปดจุดห้า หรือ แปดสิบเก้า กรัมเลย ตัวนี้เนาะ อ่า แต่ตัวนี้ balance จะใกล้ๆกันนะครับ สามตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ย balance มันเนี่ยมันล่นลงมาตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ผมใส่ไม่ได้แกะพลาสติกอะนะ อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมพยายามจะทำให้มัน เหมาะกับผมมากที่สุด ผมเลยต้องขออนุญาตแกะไอตัวพลาสติกออกนะครับ แล้วทีเนี้ยแกะพลาสติกออกปุ๊บ ผมต้องพัน grip ทับ เพราะว่า grip ที่เขาให้มาเป็น grip จี หก ซึ่งมันบางมากๆฮะ มันบางประมาณนี้เลย พอผมลองเอาไปตีเอาไปน็อกเนี่ย คือสำหรับ Blade เก้าร้อย Max Sun เนี่ยมันไม่มีปัญหา เพราะว่าหัวมีน้ำหนักแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บมือ มันค่อนข้างมีน้ำหนักในการพาลูก เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้สึกสะท้านมากสำหรับ Blade เก้าร้อย Max Sun นะฮะ แต่ว่าพอเป็น Blade เก้าร้อย Max Moon เนี่ยก้านมันจะมีความแข็งกว่า Sun นิดนึง แล้วทีนี้พอผมลอก grip ลอกพลาสติกออกหมดเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอไปตีไปดาดเนี่ยรู้สึกว่ามันสะท้านมาที่ข้อมือนิดนึงหมายถึงว่าถ้ามันเป็น grip เดิมของเขาเลยนะ แล้วเราไม่พันอะไรทับเลยอ่ะ มันจะสะท้านมาที่มือนิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บเพราะว่ามันเป็นไม้ก้านที่แข็งเอาไว้ดาดเอาไว้เล่น speed นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นที่จะต้องพัน grip อะไรสักอย่างเนี่ยทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แต่เราต้องพันให้บางที่สุดนะฮะผมไม่พันให้มันทับกันเลย ไม่มีจุดที่มันทับกันเลยนะครับนี่ผมพันต่อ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 กันไปเลย เพื่อไม่ให้มันดึง balance ลงมาก แล้วทีนี้พอพันรอบครบทั้งอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเจ็บความสะท้านหายไปนะครับ ตัวนี้ นะมันก็จะพอดีมือไม่นุ่มเกินนะครับ ไม่นุ่มเกินไป ไม่รู้สึกเบาหวิวเวลาตีนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันโหวง แต่จะรู้สึกคล้ายๆไม้ตัวอื่นแล้วทีนี้ แต่ทีนี้ balance ที่มันได้เนี่ย ผมพยายามตั้งสุดๆแล้ว พันต่อต่อต่อกันมาเนี่ย นี่ผมไม่ได้ใช้ grip ตัว Excella หมดด้วยนะ ผมใช้แค่บางแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะ อ่า แต่ว่า balance ที่ได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงดวงจันทร์ดวงที่สอง นะ มันจะน้อยกว่าพวกไม้สาย speed ทั่วไปประมาณเกือบเกือบเซนหนึ่งเกือบเกือบเซนหนึ่งเลยนะครับ คือจริงๆจะทำให้มันเท่ากันก็ได้แหละ แต่นั่นมันแปลว่า grip จะไม่เหลือเลย หมายถึงว่า grip มันจะกลายเป็น grip เริ่มต้นของเขาทั้งหมดเลย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเจ็บมือนะ แล้วมันจะทำให้การตบมันรู้สึกสะท้าน ผมเลยจำเป็นต้องต้องพันหุ้มไปอีกชั้นหนึ่งนะ ซึ่งก็ยอมเสีย balance ลงประมาณเซนหนึ่งจากพวกนี้ balance ประมาณ สามร้อย สามร้อยสอง ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณ สองร้อยเก้าสิบสองนะหรือว่า สองร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับ Moon นะน้ำหนักโดยรวมเนี่ยสามตัวนี้แปดสิบแปดกรัมนะแต่ตัว Moon เนี่ยอยู่ที่แปดสิบเจ็ดกรัมนะครับถามว่าถ้าเทียบกับ Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ยตัวนั้นเนี่ยผมพันกริดพันรวมเอ็นแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะประมาณแปดสิบห้ากรัมกว่าๆซึ่ง Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ยน้ำหนักเขาจะน้อยกว่าด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าเวลาเราเทียบกันเนี่ยเราก็ต้องเทียบกับตระกูลสาย speed นะหรือว่าถ้าจะเอาเป็นสายบุกที่ที่เบาลงมาหน่อยหรือว่าเร็วเท่าๆกันเนี่ยก็จะต้องมาเทียบกับ Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู ที่ผมเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้เอาเป็นว่าไม้เนี่ยมันไม่ใช่ไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องมันปรับตัวตอนตอนเรื่อง balance เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคุณจะต้องคุณต้องมี skill ระดับหนึ่งอะนะถึงจะใช้ไม้นี้แล้วสนุกนะครับผมว่าเก้าร้อยยังตีง่ายแล้วก็เข้ามือกับคนที่เล่นมาประจำเนี่ยได้ง่ายกว่า ด้วยซ้ำนะครับถ้าสำหรับเก้าร้อย Max Sun นะแต่ถ้าตัวนี้อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่ามันจะใช้ข้อเพิ่มขึ้นนิดนึงเวลาเรา take ตบทีนี้เก้าร้อย Max Sun กับ Moon เนี่ย มันเหมือนเป็น generation ที่ถูกพัฒนา ขึ้นมาจากตัว Blade แปดร้อย กับ Blade เจ็ดร้อยนะฮะไอตัว Blade แปดร้อย กับ Blade เจ็ดร้อยเนี่ยก้านมันจะเป็น หกจุดแปด มิลนะครับส่วนไอสองตัวเนี้ยก้านมันจะเหลือ หกจุดหก มิลซึ่งมันบางลงเนาะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของไม้ก้านเล็กนะครับเพราะว่าไม้ก้านเล็กเนี่ยเท่าที่ผมลองมา ร้อย แซด หรือว่าตัวโอกาสสองหรือว่าตัวพวกนี้ Sun กับ Moon เนี่ยผมรู้สึกว่าเออความก้านเล็กเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาทำก้านออกมาได้ได้มีความยืดหยุ่นแล้วก็คืนตัวดีเนี่ยมันจะส่งลูกดีมากๆนะครับดีกว่าพวกก้านใหญ่ๆซึ่งจะมีให้ความสะท้านที่มากกว่าไอ Blade แปดร้อย ร้อย เอ็กซ์ นะครับหรือว่า เก้าสิบ เค สอง พวกนี้มันจะเป็นสไตล์ก้านใหญ่นะครับประมาณ หกจุดแปด นะฮะพวกนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีความสะท้านนิดหนึ่งขึ้นมานิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกันนะไอผมรู้สึกว่าไอ้พวกก้านเล็กๆพวกนี้ มันมันค่อนข้างดีดตัวและให้ตัวดีแล้วคืนตัวได้ไวยกเว้นในตัวร้อยแซดสีแดงนะอันนั้นก้านเล็กก็จริงแต่ว่า แม่งโคตรสะท้านเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่า Blade เก้าร้อย Max เนี่ยมันก็จะมี character ของมันตัวนี้นะเขาใส่เทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะนะไอ้กลุ่มของไอ้พวก Max Sun กับ Moon เนี่ยสิ่งที่เขาใส่เพิ่มขึ้นมาจากไอ้ตัว Blade แปดร้อย กับ Blade เจ็ดร้อย ก็คือตัวของเรซินนะครับแล้วก็ ที บี Nano นะฮะ มันจะเป็นการผสานคาร์บอนเกรดที่สูงกว่าของตัว Blade เจ็ดร้อย กับ Blade แปดร้อย คาร์บอนของพวกนี้จะจะทนกว่านะครับเป็น R เป็น เอ็ม สี่สิบหก นะเป็นคาร์บอนเกรด เอ็ม สี่สิบหก ซึ่งเป็นคาร์บอนเกรดสูงนะครับมีมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับเนาะแล้วก็ค่อนข้างทนแล้วพอมาผสานกับเรซินเทคโนโลยีแล้วใช้ ที บี Nano เทคโนโลยีเข้าไปผสมผสานกันเนี่ยมันทำให้พวกนี้มันมีความแข็งแรงที่ อาจจะสูงกว่า วัสดุคาร์บอนของเดิม หรืออาจจะสูงกว่า Blade แปดร้อย หรือ Blade เจ็ดร้อยเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงความทนนะนะของเกรดคาร์บอนนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้เลยว่ามันเป็นไม้ที่ไม้สาย speed เบาที่ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ คือถ้าเทียบกันระหว่าง แปดร้อย เจ็ดร้อย กับ เก้าร้อย Sun Moon เนี่ยนะ ถ้าคุณเน้นเล่นหลังเลยนะครับ หลังเด่นเนี่ยผมจะเชียร์ไป Blade แปดร้อย นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นหน้าเด่นไปเลยเนี่ยจะเชียร์ไป Blade เจ็ดร้อย นะ แต่ถ้าสองตัวเนี้ย มันจะอยู่เป็น all around นะ all around ที่ไอเนี้ยเด่นไปทางหลัง แต่ไอเนี้ยเด่นมาทางหน้า เออ มันจะเป็นอย่างนั้น คือเขาเสริมขึ้นมานะ ผมรู้สึกว่า เออ เวลาเล่นเนี่ย มิติในการเล่นเนี่ย ไอสองตัวเนี้ย Sun กับ Moon เนี่ย มีมิติในการเล่นที่หลากหลายกว่า ตัวเออแปดร้อยกับเจ็ดร้อย ถามว่าเอาเข้าจริงเวลาเราไปเล่นผมชอบไม้ไหนที่สุด ระหว่าง Blade เก้าร้อย กับ Blade แปดร้อย กับ Blade เจ็ดร้อย ใช่ไหม ตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ Blade เก้าร้อย Max Sun นะครับ ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยมัน all around ที่สุด ถ้าเทียบกับ Blade แปดร้อย เวลาเล่นหน้าเนี่ยมันพอๆกัน แต่เวลาเล่นกลางเล่นหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรุนแรงกว่า มันบุกได้มีประสิทธิผลมากกว่านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบกลางๆไปทางหลังนะฮะ แต่เล่นหน้าก็จะ drop ถ้าเทียบกับ Blade เจ็ดร้อย กับ Blade เก้าร้อย Max Moon นะฮะ ส่วนในตัว เก้าร้อย Max Moon กับตัว เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย จะไวกว่านะฮะ ตัว เจ็ดร้อย เนี่ยจะรู้สึกว่ามันไวกว่า Moon เนี่ยมันจะขึ้นมาจาก เจ็ดร้อย นิดนึง ความมันจะช้ากว่า เจ็ดร้อย นิดนึง แต่มันจะไวกว่า ร้อย เอ็กซ์ กับ Blade แปดร้อย นะครับ แล้วก็สำหรับ Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ย ตัวนั้นน้ำหนักน้อยกว่า Moon ก็จริง แต่ว่า Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ย มันจะไวประมาณ ร้อย เอ็กซ์ ซึ่งมันมันเป็นไม้หัวหนัก ก้านอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึง มันเน้นทุบนะครับ Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ย เพราะฉะนั้น Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ยจะช้ากว่าตัวนี้นิดนึง เกมดาดเกมอะไรเนี่ย ถ้าถ้าเทียบนะ ถ้าตัวนี้ความรู้สึกนะ Blade X เก้าร้อย Max Moon เทียบกับ Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ย Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ย ตบมันกว่า ใช้งานง่ายกว่านะครับ เหมาะกับผู้เล่นมือใหม่มากกว่า ก้านมันไม่ได้แข็งเกินนะ แต่ถ้าคุณเน้นดาดข้อมือดีๆ เน้น speed ลูกอะไรอย่างเงี้ย ตบแดนหลังอาจจะไม่ได้ดีเท่า Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู นะตัวเนี้ย แต่ มันเหมาะกับผู้เล่นที่แบบมี skill ค่อนข้างระดับหนึ่งอ่ะ คือเน้นเน้นเกมไวอ่ะตัวเนี้ยนะ เออแต่ถ้า Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู เนี่ยมันจะเน้นแบบ all around มากกว่า เออตบมันกว่าความรู้สึกนะ แต่ว่าตอนเนี้ย มันมันจะอยู่กลางๆระหว่าง Axforce เจ็ดศูนย์ห้า ยู กับตัวของ Blade X เจ็ดร้อย นะครับ สี่ ยู ห้า ยู เลยประมาณนั้นนะ คือสิ่งที่มันดีกว่า Blade X เจ็ดร้อย ที่ผมสัมผัสได้นะ ไม่ว่าจะ สี่ ยู ห้า ยู นะ ก็คือตัวเนี้ยมันตีไม่แป๊กนะครับ พูดเลยว่า sweet spot ตัวนี้เยอะกว่านะครับ จุดกระทบลูกมันดีกว่านะ มันจะไม่ค่อยแป๊กเหมือนพวก Blade X เจ็ดร้อย นะครับ ไอตัวนั้นน่ะมันจะมีความแป๊กอยู่อาจจะเป็นเพราะว่ามันไวเกิน ผมก็เลยตีคร่อมจังหวะตีไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าพอเราได้ balance ที่เหมาะสมเหมาะมือกับตัวนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เวลาเกมรับเกมอะไรเนี่ยไม่ค่อยแป๊กนะเวลาขึ้น take ก็ไม่ค่อยแป๊กเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะในตระกูลตั้งแต่ Blade แปดร้อย ขึ้นมาเนี่ยฮะตีไม่แป๊กสักตัวนะครับ ก็คล้ายๆ ร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือเล่นง่ายสบายสำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับ เกมตบตัวนี้ก็จะด้อยกว่าแดนหลังนะ ก็จะด้อยกว่าตัว แปดร้อย กับตัว เก้าร้อย ซันอย่างเห็นได้ชัดนะเพราะว่าอาจจะต้องใช้ข้อมือนะ แต่ถ้าถามว่ามันตบเทียบกับ Axforce แปดสิบ นะไอเนี้ยใช้ข้อมือน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับ เจ็ดสิบ ไอเนี้ยก็ใช้ข้อมือเยอะกว่า คือถ้าเทียบกันนะ Axforce เจ็ดสิบ ห้า ยู เนี่ย ตบง่ายกว่าใช้ข้อมือน้อยกว่าตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยดีกว่า Axforce แปดสิบ ห้า ยู และ สี่ ยู นะในด้านการใช้ข้อมือ ถ้าคุณรู้สึกว่า Axforce แปดสิบ มันไม่ตอบโจทย์ว่ามันตบยากตบแดนหลังไม่ค่อยมีพลังหรือว่ามันตบเบาเนี่ยไอตัวเนี้ย มันช่วยในการตบที่รุนแรงกว่า Axforce แปดสิบ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ถามว่าอะไรมันกว่ากันระหว่าง เจ็ดสิบ ห้า ยู กับตัวนี้ผมว่าผมชอบ เจ็ดสิบ ห้า ยู มากกว่า ถ้าถ้าแดนหลังนะ อ่าแต่ถ้าเรื่องเกมดาดเรื่อง speed ไม้ประกบหน้า เล่นหน้าเร็วๆ แยบหน้าเร็วๆลงเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยดีกว่าตัวของ Axforce เจ็ดสิบ ห้า ยู ก็มีข้อเสียที่แดนหลังนิดนึงนะอาจจะต้องเค้นแรงหรือว่าเราอาจจะต้องกระโดดทำมุมหน่อย ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะไม่ได้รู้สึกโหวงนะมันจะแน่นแน่นอยู่ แต่ว่าคุณต้องปรับ balance ให้ดีๆนะถ้าคุณปรับ balance ไม่ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนไม้เนี่ย
แสดงว่ากูไม่ได้คิดคนเดียว มึงก็คิดสินะ
สำหรับเกมรับใช่ไหมเกมรับเนี่ยไวมาก แล้วเห็นก้ามมันแข็งๆนี้นะ พูดเลยว่าเกมรับไม่แย่เลยนะ เกมรับนี้ล้นเลย <laughs> จะบอกให้บางทีเนี่ยคือถ้าเขาตบยัดมาตั้งแต่กลางคอร์ดถึงหลังคอร์ดเนี่ยไอเนี่ยแม่งงัดถึงหลังง่ายอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรารับแล้วมันเข้า Impact พอดีอ่ะมันสะท้อนถึงหลังคอร์ดง่ายมากเลยนะ แล้วถ้าเขาตัดหย่อนมาเนี่ยคุณต้องระวังว่าลูกมันจะออกถ้าคุณงัดนะครับไม้เนี่ย เพราะว่ามันมันมันดีดดีมากอ่ะตี safe ตีกระชากแล้วก็ตั้งรับค่อนข้างดีเลยไม้มันมีแรงส่งแล้วมี speed ดีมากขนาดว่าลูกที่ใช้เป็นลูกแบบตื้อๆนะ เออมันยังแบบผมงัดออกหลายลูกมากอ่ะพอใช้พอใช้ไม้เนี้ยถ้าเทียบกับตัว ร้อย เอ็กซ์ Blade แปดร้อย อะไรเงี้ยมันงัดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่พอใช้ไม้เนี้ยเออมันเบาแล้วพอผมอาจจะแบบใช้ข้อมือสะบัดเพราะว่ากลัวไม่ไปไงพอใช้ข้อมือสะบัดแรงๆปุ๊บโอ้โหแม่งออกแบบออกรัวๆนะแล้วก็ถามว่ามันรู้สึกแกว่งไหมเวลา control ลูกก็มีบางจังหวะนะครับเวลาอยู่กลางคอร์ตแล้วเราจะ cross สมมุติเราจะตบ cross อะไรเงี้ยบางทีมันชอบลอยออกเพราะว่าปกติผมใช้เออ Blade แปดร้อย Blade เก้าร้อยหรือว่าไม้หัวหนักเนี่ยพอเราตบ cross เนี่ยมันจะไปลงเส้นข้างพอดีเวลาเล่นคู่แต่ถ้าเป็นไม้ตัวเนี้ยผมจะชอบลืมตัวมันต้องชอบมันต้อง take take ขึ้นไปแล้วใช้ข้อเพิ่มอีกนิดนึงนะไอ้พวกลูก cross หรือว่าลูกตบ cross เนี่ยมันชอบออกนะครับนะแล้วก็เวลาตั้งรับด้วย ถามว่าตบแย่ไหม ไม่แย่ ตบดีกว่า Blade เจ็ดร้อย นะครับ ตบดีกว่า Axforce แปดสิบ นะฮะ ก็ถามว่ามันเหมาะกับผู้เล่นสไตล์ไหน มันน่าจะเหมาะกับคนที่มี skill ระดับ Intermediate ขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่เริ่มต้นนะครับ ก็คือมี skill ในการใช้ข้อมือในการ control ลูก และต้องการไม้ที่ความคล่องตัว ไม่ได้อยากบ้าตบมากและอยากจะแบบชิลๆ เน้นเกมรับสบายๆ แต่ว่าอยากเปลี่ยนลูก อยากเปลี่ยนทางลูกเร็วๆ สบายต่อข้อมืออะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าจากคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ผมเอาไปไล่ตบแดนหลังใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันไม่มีทางเลือก เออ บางทีเราเราเราไม่ได้ลงหน้านะ เออ เราอยู่แดนหลังแล้วถ้าเราไม่รีบปิดเกมมันก็มันก็ไม่ได้ปิดสักทีถูกไหมครับ ถามว่ามันตบหวังผลได้เทียบเท่า แปดร้อย หรือ เก้าร้อย แม็กไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้หวังผลได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ทำลายจังหวะได้นะครับ หลายจังหวะอยู่แม้ก็ถ้าตบปุ๊บลอยเข้าซอกคอก็รับไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าตบเข้ารักแร้ตบเข้าตัวหน้าอก กลายเป็นตบแบบนั้นน่ะนะครับ แต่ถามว่ามันลอยเหินแบบแบบ แปดสิบ เลยไหม Axforce แปดสิบ เลยไหมมันก็ไม่ได้ลอยเหินขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นตบมีวิถีอยู่นะ ถ้าใครที่เป็นสาวก Axforce แปดสิบ แต่อยากได้ไม้ที่มันไวขึ้นกว่า แปดสิบ นะครับ แล้วก็ตบได้ดีกว่า แปดสิบ ผมว่าตัวนี้คำตอบ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ไม้ตีสบาย เล่นง่าย ตบดี all around ช่วงท้ายๆเกมแล้วนะ แบบว่าอยากเล่นชิลตีได้ตบได้ all around วางลูกแม่น เซฟแรง ผมว่า Axforce เจ็ดสิบ ห้า ยู เนี่ย น่าจะคือคำตอบมากกว่า ถ้าคุณเล่นหน้าเป็นหลัก คุณมีมือหลังบุกให้เนี่ย ก็แนะนำ แล้วถ้าเกิดว่ากวนที่คุณเล่นใช้ speed ลูก ไม่ได้ตื้อมากนะ ผมก็แนะนำ แต่ถ้าลูกมันตื้อมากๆ ใช้ speed เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ กัน ผมว่าไม้นี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาได้ถ้าลูกมันตื้อนะครับ แต่ถ้าลูกมันพุ่งๆเนี่ย ผมว่าก็โอเคที่จะใช้นะครับสำหรับไม้นี้สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้ Comment ได้นะครับ ถ้าถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี้หมอ James Badminton ลาไปก่อน สวัสดีครับ